ค่ะ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทาสในเครื่องมือของรัฐไปแล้ว แต่ผมคิดอย่างนี้นะครับไม่ทราบว่าจะเหมือนใครหรือต่างเปล่า เป็นการเอาใจนะครับ ลัทธิการบินผี เพื่อการตลาดครับ คือถ้ามีคู่แข่งแล้วครับทำมาหากินไม่ก็สะดวก
ค่ะ
นะผูกขาดไปเลยครับเมื่อปิดได้ก็ดีนะจะได้บิดเบือนพระธรรมได้เต็มที่ แล้วก็ยึดครองพุทธศาสนาอุปโลกตัวเองเป็นศาสดา
อืม ค่ะ
ฉะนั้นพี่น้องครับเป็นอันตรายทั้งในทุนหน้าเหลี่ยมในทางโลกและเป็นอันตราย ในทางลาภนิยมของธรรมชัยโยขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ความคิดเห็นของผู้ชมทางบ้านค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าหวาดหวั่นนะคะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะทั้งสามท่านนะคะ
ครับเชิญครับ
ครับ
ค่ะ
เชิญครับ
เอ่อ ดิฉันเอ่ออยากจะแสดงความคิดเห็นตรงนี้ก่อนว่า ดิฉันกำลังมีความคิดเห็นว่า ประชาเอ่อระบบ ประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งไม่เหมาะกับประเทศเราเลย
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมันมาจากทางตะวันตกใช่ไหมคะเราลอกเลียนแบบเขามาเนี่ย
ครับ
จริงๆไม่จำเป็นต้องเลียนลอกเลียนแบบเขาหรอกค่ะ
ค่ะ
เราปกครองยังไงได้ที่ดีน่าจะเอาอย่างนั้นมันยังไม่เหมาะกับประเทศของเราเลย
อืม
อันนั้นอันหนึ่งนะคะแต่ว่า อันที่จะถามท่านผู้บรรยายทั้งสองก็คือ เอ่อ ดิฉันติดตามมารู้สึกว่า เอ่อทุกอย่างมันจะคลี่คลายดีขึ้นจะมีการแบบแตกหักกันไป ทำไมมันถึงไม่ถึงเวลานั้นสักทีทำไมคนไทยทนกันอยู่ได้แล้วก็พูดกันอย่างเงี้ยค่ะโต๊ะกลมอย่างเงี้ยมาตลอดเวลา
ค่ะ
เอ่อถ้าพูดกันไปเรื่อยๆมันมันจะไม่เกิดผลอะไรทำไมไม่ไม่มี action อันที่หนึ่งนะคะอันที่สองก็คือ
ค่ะ
เอ่อดิฉัน ไม่เข้าใจทหารค่ะว่าท่านทนได้อย่างไร ทนทุกอย่างที่เขาทำมาเนี่ยจนกระทั่งถึงณวันนี้จะต้องถึงกับต้องส่งลูกน้องไปให้เขาสอบต่อไปถ้าเผื่อผู้บังคับบัญชาสั่งให้ออกไปรบหรือไปยิงใครจะกล้าทำคะท่าน
ค่ะ
นะคะพอถ้าไม่มีใครกล้าทำแล้วยิ่งวิบัติมากขึ้นกว่านี้ซึ่งเมื่อตั้งแต่ก่อนจนเดี๋ยวนี้ดิฉันไม่เคยเห็นทหารเป็นเช่นนี้เลยบอกจริงนะคะอยากให้ท่านสลิดลุกขึ้นมาจากโลงจริง มันมัน
ค่ะ
มันไม่ไหวแล้วเพราะนั้นเอ่อขอขอให้อาจารย์วรินทร์ช่วย เอ่อเอ่ออะไรฮะ ไขข้อข้องใจทั้งสองข้อให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับประประเด็นก็คงอยู่ที่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนนะครับ กระบวนการมันก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยแล้วถามว่าวันนี้ทหารเขาทำอะไรพอดีทหารเขาได้งานใหญ่ครับขุดลอกคลองให้รัฐบาลนะ
ค่ะ ทั้งประเทศ
เลยไม่มีเวลามาคิดเรื่องพวกนี้นะครับก็ก็อยู่ๆว่างๆก็ส่งลูกน้องไปให้เขาสอบอะครับ
ค่ะ ค่ะท่านสายต่อไปสวัสดีค่ะ
ขอสวัสดีครับ ผมขอกราบเรียนท่านผู้ดำเนินรายการและพิธีกรทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ครับคือผมผมผมมองดูนะฮะว่าประเทศไทยเดี๋ยวเนี่ย ระบบประชาธิปไตยแบบระบบทุนนิยมนี่นะฮะ มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งของท่านประธานเหมาเจ๋อตุงเขาเคยพูดไว้นะฮะเขาบอกว่าระบบการเลือกตั้งในระบบทุนนิยมเนี่ยมันเป็นกุศโลบายของพวกชนชั้นนายทุนที่เขาหลอกคนจนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ครับคือว่า ประชาธิปไตยได้ยังไงครับในเมื่อพรรคการเมืองแต่ละพรรคที่เกิดขึ้นมาโดยส่วนใหญ่เราเรามองดูนะ อาจจะมีบางพรรคที่เขามีจากอุดมการณ์แต่แต่ส่วนใหญ่พรรคที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยมันเป็นพรรคของของเอกชนลักษณะว่า เอาเอาเอาการเมืองนำหน้าแต่จริงๆบริษัทตามหลังเข้ามาฮะ ในกลายเป็นว่าบริษัทธุรกิจการเมืองเข้ามานะครับ
ค่ะ
สสส่วนใหญ่นี่เป็นพรรคของเป็นเป็นลูกจ้างของพรรคนะครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นในสภาเนี่ยเราจะเห็นเลยนะเมื่อปี สี่สิบ เนี่ย วุฒิสมาชิกก็ดีสสก็ดีฮะ ก็ปรากฏว่ากลายเป็นลูกจ้างพรรคหมดเลยฮะ
ครับ
แม้กระทั่งวุฒิสมาชิกในเวลานี้เหมือนกันมีบางส่วนบางบางกลุ่มไปรับเงินเดือนพรรคด้วยซ้ำไปฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยในระบบประชาธิปไตยเนี่ยในเมืองไทยมันใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไรมันเป็นระบบเลือกตั้งแบบมีสิทธิ์จ้างนะฮะเราก็รู้อยู่ว่ามันมีการใช้เงินใช้ทองใช้มาอย่างนี้แล้วเราจะปล่อยให้มันเลือกตั้งกันทำไมครับเลือกตั้งครั้งหนึ่งหมดก็เป็นหมื่นล้านหมื่นล้านอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนถูกหลอกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมมีทางเดียวผมบอกนี้บอกตรงๆนะผมจริงๆจังตลอดเวลาว่าเมืองไทยเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันปฏิวัติครับ
ค่ะ
โดยมีทหารเป็นแกนหลักครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเอาเมื่อเร็วๆนี้มีการปฏิวัติของคมชเนี่ย
ค่ะ
ท่านทราบไหมครับว่าเศรษฐกิจ ปูพื้นฐานมาให้อย่างดีเลยนะครับ คุณทักษิณออกไปมีเงินทุนสำรองเงินตราต่างประเทศอยู่ประมาณแค่สองหมื่นกว่าล้านเหรียญสหรัฐเองครับ
ค่ะ
แต่พลเอกสุยุทธ์เข้ามานะครับปีเดียวนะ ทำเงินทุนสำรองเงินตราต่างประเทศเข้ามาเดียวแสนกว่าล้านเหรียญนะ แล้วหลังจากนั้นก็มาก็มีการปูพื้นฐานเข้ามาเรื่อยๆก็เกือบสองแสนล้านเหรียญพอรัฐบาลบ้าชุดนี้เข้ามาไม่ถึงปีเงินทุนสำรองเงินตราต่างประเทศดุลค้าขาด
ค่ะ
หมดไปแล้วสี่หมื่นกว่าล้านเหรียญเหลือแสนหกหมื่นกว่าล้านเหรียญนะ แม้กระทั่งคุณทักษิณสมัยนั้นปกครองมาก็จะห้าปีมาคัดขาดดุลค้าทุกปีฮะ
ค่ะ
นะทุกคนเราต้องติดตามตรงนี้ด้วยครับเพราะด้วยตัวสำคัญนะฮะ ที่ปรากฏว่าถ้าเราเลือกตั้งต่อไปบ้านเมืองก็ชิบหายต่อไปครับเพราะอะไรเพราะมันแตกแยกกันนะ เพราะว่ามันมีบริษัทการเมืองครับบริษัทธุรกิจการเมืองเข้ามาเข้ามาเป็นเป็นลักษณะมันก็ว่าเข้ามาหากินเรื่องการเมืองมากกว่า ก็เห็นบางคนนะพ่อเป็นพสสลูกก็เป็นสสมันถ่ายทอดเป็นมรดกตกทอดกันมาไม่ใช่พรรคการเมืองถ้าพรรคการเมืองมันต้องมีการเป็นเป็นลักษณะมหาชนสิครับอันนี้เป็นพรรคครอบครัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเราถูกหลอกหรือเปล่าฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมีทางเดียวผมเห็นว่าการเมืองถ้าแก้ไม่ได้ต้องแก้ด้วยการปฏิวัติครับ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่า ประชาธิปไตยก็ไม่ได้มาจากการปฏิวัติพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญทุกฉบับเมื่อการเมืองตัดก็ต้องปฏิวัติเมื่อปฏิวัติขึ้นมามันก็ต้องค่อยมีการเมืองเลือกตั้งแต่เราขอให้มีการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าควรจะให้คนเนี่ยมันอยู่ในกรอบของระบอบประชาธิปไตยก่อนนะแม้กระทั่งพรรคการเมืองเองเรียกร้องประชาธิปไตยแต่ในพรรคเขามีประชาธิปไตยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
กลายเป็นหัวหน้าพรรคสั่งคนเดียวฮะ ตามหลักพรรคการเมืองที่ดีที่สุดนะนะหมายความลูกพรรคต้องมีอำนาจใหญ่กว่าพรรคหัวหน้าพรรคนะครับเพราะต้องทำตามมติพรรคครับแต่นี่ว่าลูกพรรคใจต้องทำตามมติของหัวหน้าพรรค
ค่ะ อืม
มันกลับกันน่ะเขาเผด็จการในพรรคแต่ว่าอ้างประชาธิปไตย ใช่ไหมครับการปฏิวัติเนี่ยเราได้อำนาจมาแต่เราใช้อำนาจนั้นเพื่อผลประโยชน์ต่อมหาชนนี่คือประชาธิปไตยครับแต่ว่าไอ้พรรคการเมืองนี่เลือกตั้งเข้ามาแอบอ้างหลอกลวงเอาพรรคเอาเอาอำนาจของประชาชนมาแต่มาหากินส่วนตัวมาออกกฎหมายเพื่อตัวเองอย่างนี้มันมันเป็นเผด็จการครับ
ค่ะ
ครับขอฝากนี้นะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ สายสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ สวัสดีค่ะสามารถพูดได้เลยนะคะ
เจริญพร
ครับผม
ครับกราบนมัสการครับ
นมัสการค่ะท่าน
คุณ คุณโยมอวลิน
ครับ
คุณโยมสุวัฒน์
ครับ
ที่อุปชาสอนสานุศิษย์หวังว่าโยมวลินคงจำได้ไหมโยมวลิน
ครับครับผมครับ
ปฏิรูปังแวแปลว่าอะไรเห็นสมควรใช่ไหม
ครับครับ ครับผม
โอปายิกังชอบโดยอุบาย
ครับ
ภาษาที่เกสัมปาเตหิถือจงยาการประพฤติอธิบัติถึงอาการที่น่าเลื่อมใส
ครับ
แต่งานการปฏิรูปปฏิวัติมันหมายถึงเอาสิ่งที่ดีมาใช้
ครับ
ที่กรรมการการเลือกตั้งเราหวังจะให้เป็นเปาบุญจิ้นแต่แม่มึงไม่เป็นเปาบุญจิ้นก็ยิงทิ้งมันไม่มีอะไรแล้วไงโยม
ครับ
คำว่ายิงนี่ทิ้งในที่นี้ก็หมายว่ายกเลิก ยกเลิกและยุติการเลือกตั้งและหนึ่งมันเป็นนี่อาตมาพูดอยู่เสมอว่า ทำกฎหมายแบบอะไรเขาเรียกแบบล้มละลายทางการค้ากับล้มละลายทางการเมือง
ครับ
คำว่าไม่จับได้ทุจริตคอร์รัปชันจัดเป็นล้มละลายทางการเมืองใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
การล้มละลายทางการเมืองก็ยุติทั้งครอบครัวทั้งตระกูลพวกนี้ไม่มีการเลือกไม่สู่การเมืองอีกต่อไปเห็นไหมเขาเรียกให้เล่นให้มันสนุกเขาเรียกว่าล้มละลายทางการเมืองกับล้มละลายการลงทุนการก่อสร้างการงานการค้าอย่างใดทีนี้เมื่อกรรมการการเลือกตั้งไม่เป็นปาพูดจริงแต่แล้วมันก็ต้องยกเลิกสิ่งทั้งหลายทั้งปวงแล้วเนี่ยกองทุนต่างๆเนี่ยกองทุนตั้งตัวได้เนี่ยมันตั้งตั้งตัวตั้งหัวตั้งเท้ากันแน่นโยม
ครับ ครับ
เออ ทุจริตคอร์รัปชันอย่างนี้มันจะเอาอะไรมาตั้งตัว มันจะต้องสอนให้คนก็ไม่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ชาติบ้านเมืองเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนรวมมันจึงจะอยู่ได้ถ้าได้เห็นแบบนี้มาเข้าตำรา
ค่ะ
เออไม่เหลืออะไรเหลืออย่างเดียวเนี่ย
ครับ
คือเหลือจนไม่เหลืออะไรคือเหลืออย่างนี้ก็จะเลยพร
ค่ะท่าน
ครับผม
ครับ
คุณครับ
ค่ะท่านช่วงสุดท้ายของรายการค่ะทั้งสองท่านคะ ฟังจากสายทั้งหมดเนี่ยก็เป็นความอัดอั้นตันใจแล้วก็เป็นความรักแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองทั้งสองท่านมีความคิดเห็นยังไงกับ แนวโน้มของสถานการณ์บ้านเมืองในอนาคตอาจารย์หมอคะ
ผมจะบอกให้ว่าบ้านเมืองตอนนี้นะครับ เนื่องจากทั้งอัยการทั้งตำรวจมีอาการผิดปกติอย่างมากๆเลย ในฐานะที่เคยเล่นฟุตบอลมาบ้างเนี่ยถ้าเจอกรรมการเป็นอย่างนี้ครับนักฟุตบอลมักจะชกกันนะครับไม่ได้ชกกรรมการ ถ้าแท้จริงนะกรรมการไม่ยุติธรรม
อืมค่ะ ค่ะ
แต่แทนที่นักกีฬาจะโกรธกรรมการไม่ฮะจะไปโกรธกับ นักกีฬาด้วยกันคือไอ้นี่มันเตะเท้าเรามันต้องลูกโทษไม่ได้
ทะเลาะกันเอง อืม ค่ะ
แล้วมันมาเตะจริงเราชกมาเลย เนี่ยมันเกิดจากกรรมการแล้วตอนนี้ผมเห็นไอ้ความผิดปกติของอัยการมากๆท่านวรินทร์ว่าไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ครับก็อย่างที่สายแรกบอกอะ ประชาชนทำเองแล้วมันยุ่งมากนะครับ เนาะ
อืมค่ะค่ะท่านวรินทร์ค่ะ
ครับส่วนส่วนผมผมเองคิดว่ามันเป็นโอกาสดีนะครับที่บ้านเมืองเนี่ย มันก็วุ่นวายเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
น่าจะ น่าจะสรุปได้แล้วแล้วว่ามันวุ่นวายเพราะการเมือง
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่มีหน้าที่ทำให้คนเข้าสู่การเมืองได้คือกกตผมอยากให้กกตทบทวนบทบาทตัวเองแล้วก็ดำเนินการนะครับตอนนี้มีเลือกตั้งท้องถิ่น
ค่ะ
นับแดงได้ก็แดงเหลืองได้ก็เหลืองครับ แล้วก็ถ้าจำเป็นเนี่ยท่านอาจจะต้องระดมสรรพกำลังทั้งหมดลงไปในพื้นที่ที่เชื่อว่าจะมีการทุจริตแล้วให้ใบแดงเลยครับผมคิดว่ากระบวนการทางการเมืองมันจะพลิกหน้าทันทีและทุกคนก็จะรู้ว่าภัยมันจะถึงตัว
ค่ะท่าน อืม
และจะกระทบมาถึงรัฐบาลกลางด้วยพรรคการเมืองใหญ่ๆด้วยตอนนี้ผมผมฝากเอาไว้ก็แล้วกันว่าถ้าเราฟังเสียงจากประชาชนวันนี้ประชาชนเขาสิ้นหวัง นะครับจากวันนี้
ค่ะ
สามสี่ สายเนี่ยยุให้ปฏิวัติแล้ว
<laughs> ค่ะ
นะครับถ้าเรากลัวเรื่องการปฏิวัติเราเชื่อว่าการปฏิวัติไม่ใช่ประชาธิปไตยสิ่งที่คนจะเริ่มประชาธิปไตยวันนี้ได้ในภาวะเช่นนี้ภายใต้เงื่อนไขนี้ภาวะบริบทวันนี้ผมเชื่อว่ากกตเท่านั้นที่จะทำได้แล้วก็อยากจะดูนะครับว่าตอนนี้เลือกตั้งท้องถิ่นท่านระดมไปเลยกกตสามท่านห้าท่านลงไปช่วยกันดูแล้วก็ ออกใบแดงให้ได้ใบเหลืองให้ได้อย่าไปอย่าไปปล่อยไปแล้วค่อยสอยทีหลัง ผมเชื่อว่ามันคลี่คลายปัญหาครับเราอาจจะไม่ต้องถึงวันนั้นว่าทุกอย่างหมดนะครับ ตุลาการก็ถูกยุบกกตก็ถูกยุบองค์การอิสระก็ถูกยุบ
ค่ะ
ซึ่งวันนั้นคือการปฏิวัติของการเมืองซึ่งไม่ใช่ทหารเลยครับแล้วเขาจะทำทุกอย่าง โดยใช้ออกกฎหมายกำกับทั้งหมด
ค่ะท่านค่ะ
ครับ
ท่านผู้มีหน้าที่นะคะในการที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนชาวไทยทั้งชาตินะคะที่จะทำหน้าที่เพื่อที่จะดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมแล้วก็ความเที่ยงธรรมนะคะ ก็ประชาชนทั้งประเทศค่ะดูท่านอยู่นะคะว่าท่านจะทำอะไรทำอย่างไรบ้างค่ะแล้วก็เชื่อว่าจนถึงวันหนึ่งถ้าท่านยังไม่ทำหน้าที่ของท่านคนที่จะทำก็คือคนไทยทั้งชาตินี่แหละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะท่านอดีตสววรินทร์เทียมจรัสค่ะและเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการและร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราค่ะพบกันใหม่กับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ